The Star ไพ่ดาว หรือไพ่แห่งความหวัง ในรูปหน้าไพ่เป็นหญิงสาวที่กำลังคุกเข่ารินน้ำออกจากเหยือกสองใบ ใบหนึ่งรินใส่บ่อน้ำดูราวกับว่าจะเติมเต็มบ่อน้ำ ส่วนอีกใบหนึ่งรินลงสู่ผืนดิน ราวกับจะให้ความชุ่มชื้นกับดิน สายน้ำที่รินไหลลงพื้นดินนั้นแยกออกเป็น5สาย ข้างหลังภาพมีนกเกาะอยู่บนต้นไม้ หญิงสาวมีร่างกายเปลือยเปล่าแสดงถึงความจริงที่ถูกเปิดเผย ความไม่ปิดบังซ่อนเร้นและความจริงใจ หญิงสาวแสดงถึงการเริ่มต้นใหม่ บ่อน้ำแสดงถึงความทรงจำ นกแสดงถึงความเป็นอมตะและอิสระ ดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง คำมั่นสัญญา เป็นแสงนำทาง ด้วยความรักและความศรัทธา ไพ่ใบนี้จึงแสดงถึงการเปิดเผยอะไรที่มาจากความจริงใจ มีความหวังทั้งๆที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใด ใช้พลังและแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Star จึงมี keyword ที่สำคัญคือ แรงบันดาลใจ ความหวัง ความศรัทธา ดวงดาวแห่งความหวัง ความสดใส เห็นแสงสว่างในวันที่มืดมน ความหวังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจ และกำลังกายที่จะต่อสู้กับชีวิต ความหวังและสัญญาณที่ดีจะเติมเต็มชีวิตที่ห่อเหี่ยวให้มีแสงแห่งดวงดาวนำความสดใสและความโชคลาภ ไพ่ The Star เป็นความสุขสบายทั้งกายและใจ มีความราบรื่น ถ้าเกิดเป็นหญิงก็มักจะอยู่บ้าน ชอบอยู่บ้านทำงานที่บ้าน ในขณะที่คุณมีความตั้งใจขยันขันแข็ง การเรียนก็จะประสบความสำเร็จดังนั้นไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้แรงบันดาลใจและความหวัง